มื้อนี้เราจะมานำเสนอเมนูไข่เจียวผัดผักเด้อทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะมาตำกระเทียมนะทุกคนตำกระเทียมใส่ไข่เจียวแล้วก็ใส่พริกป่น หลังจากนั้นเราก็เอากระเทียมมาลงเลย แล้วก็ไข่เราก็ตอกแล้วเรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวจะเอาพริกป่นมาใส่ หลังจากนั้นเราก็มาตีไข่ให้มันเข้ากันเนาะทุกคน หลังจากที่เราตีเสร็จเนาะมันก็จะออกมาประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็มาใส่น้ำมันนะจ๊ะทุกคน เนี่ยใส่น้ำมันเรียบร้อยงั้นเราก็จะมาลองนี่งั้นเราก็ไข่เจียวมาลงเลยนะจ๊ะ
ขาเจียวไข่จะเจียวใหญ่
นี่คือเมนูไข่เจียวพริกนะ
เจ็ดหน่วยนี่โอ้โหหกหมากเจ็ดหมาก10 บาท
เนี่ย หลังจากที่เราเจียวไปสักพักเลยทุกคน อันนี้เราก็จะเจียวไข่ปุ๊บปุ๊บน้ำมันมันก็จะเยิ้นมันก็จะเยอะจะได้ไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาดูข้างหลังกัน ให้มันเหลืองๆกว่านี้ก่อนแล้วก็กลับเรียบร้อยแล้วทุกคนไปแต่แซ่บบัว
แซ่บเอาหายไหมค่ะ
ไข่เจียวพริกเด้อทุกคน แต่รสชาติบ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บเด้อเดี๋ยวรอใส่จานจ้า
โอ้ยอยากเสียไหม
หลังจากที่เรารอไข่เจียวสุกเนาะเราก็จะมาตำพริกนี่ก็คือพริกเราตำไปเรียบร้อยเราจะมาผัดผักต่อเนาะ เมนูนำเสนอผัดผักเด้อทุกคน อันนี้ผัก
ฟักแมว
แม้วหรือว่าบ้านเราเอิ้นยอดบักเบอเนาะทุกคน อันนี้ก็คือยอดบักเบอ เกษตรน้ำหรือว่าบ้านเราเอิ้นผักเกษตรน้ำนั่นเอง คือกันเด้ออ้าวคือการสรุปแล้วตอนนี้ไข่เจียวเราก็เสร็จแล้วทุกคนเราก็มีมือ
เอาลองข้างล่างดีไหม
เราก็มีมือมาตักไข่เจียวหล่นกับล่าสุดสีเป็นตาแซ่บมาก เอาขึ้นมาให้หมดเลยจะผัดต่อ อันนี้เราจะมาผัดผักต่อ เฮาก็ผัดพริกให้มันหอมหอมหอมก่อนเนาะ เฮาจะค่อยเอาผักลง ตอนนี้พริกเฮาก็เริ่มได้เข้าที่แล้วเนาะ ก็ เริ่มกลิ่นหอมออกมาได้เลย เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำ เราก็จะมาเอาน้ำนิดนึงไปใส่ เมื่อพริกหอมแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเลยจ้า
ใส่นี่นะผักอะไร
ตอนนี้เราก็มาเอาผักลงเนาะ ก็คือผิดพลาดตรงเราใส่น้ำได้ไป แต่ว่านั้นก็เอาลงเลย ตามด้วยผักกระเฉดหรือว่าผักกระเฉดนั่นเอง
น้ำได้
เรียบร้อยนี่คือ ผักกระเฉดกับผักแมวทุกคน เราก็จะมาปรุงรส ให้มันยุบๆก่อน เราปรุงรสแล้วเรียบร้อยเนาะ หลังจากนี้เราก็รอผักมันยุบ เดี๋ยวมันก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
ขาดแก๊สพี่น้อง
หลังจากที่เรารอผัดผักเนาะ เราก็จะตำแตงนำ มื้อนี้ก็คือนำเมนูหลาย 3 เมนูพุ่น หลายแฮง อันนี้ก็เอา มะเขือหรือว่ามะเขือเรนเนาะ
เคียเคีย
มะเขือเรน อันนี้ก็ใส่มะนาวปลาแดกค่ะ อันนี้ ใส่ได้แสบหลายแนวแสบ
อะไร
จนขาวอารามอยู่พี่น้อง
นี่บ่ได้
ค่ะ ตอนนี้บ่ได้คือ น้ำปลาแดกนั่นเอง มายวกเลยเด้อบัดนี้ ยวกไปจ้า ยวก โอ้ ยวกจนสีระหดโพดหูแล้วจ้า โอ้โห น้ำลายแตกไปแล้วหนึ่ง เป็นแต่แซ่บ ใส่แล้ว นี่ผัดผักเฮาก็ใกล้สิแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน ร้อนๆจ้า เนี่ยตำแตงเฮาก็เป็นที่เรียบร้อย เอาตักบัดนี้ เอาตักเข้าปากครับ จานก็จะออกเลอะแดดเด้อนิดนึง นี่ เรียบร้อย
พักจะคือ
เอากลับไปทีเรียบร้อยคือจะน้ำไหลไปนิดนึง
ไอเด็ก เราเห็นรักกัน
ผัดผักสีมือสาวรัตน์
แล้วว่ามันฮะ
สาวรัตน์บ้านนานะคะ อันนี้คือ ผัดผักครั้งแรกในชีวิต
อีหลีบ่
<laughs> อีนี้ไม่เคยผัดจักเทื่อ จะตามไปกินกับข้าวสวยแล้วกันท่านผู้ชม
ภาคเกษตรสมเสียง
เรียบร้อยนี่เมนูเฮาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ถุงอ่ะ ใส่พ้นคือซื่อๆ